โอเค สวัสดีนะคะ วันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง คุณเชื่อไหมว่า เรื่องภพคู่ขนาน เรื่องโลกคู่ขนานน่ะ มันมีอยู่จริง คุณลองนึกนะ ประสาทสัมผัสของคนเราอะโดยตาเนื้อที่เห็นน่ะ ตาเนื้อที่เห็น บางคนน่ะ จะมีประสาทสัมผัสในการแพ้ ในการที่ไม่ชอบ ในการที่สัมผัสสิ่งเหล่านั้นแล้ว แล้วจะแพ้ไป เช่น บางคนแพ้อาหารทะเล นี่ก็สัมผัสไม่เหมือนกันละ บางคนแพ้ผงชูรส บางคนแพ้เกสรดอกไม้ บางคนแพ้น้ำหอม บางคนแพ้ แพ้ผลไม้บางชนิด อ่ะ มันจะเป็นลักษณะประสาทสัมผัสในการแพ้ที่ไม่เหมือนกัน แปลว่าอะไร แปลว่าทุกคนไม่ได้แพ้เหมือนคุณ พอทุกคนไม่ได้แพ้เหมือนคุณ แปลว่าคุณมีประสาทสัมผัส อันนี้คือตาเนื้อ ตาเนื้อที่เห็น คุณมีประสาทสัมผัสทางด้านสิ่งต่างๆ แต่ส่วนของส่วนของตัวเชอรี่เนี่ย จะมีประสาทสัมผัสด้านเกี่ยวกับ อ่า ด้านเคมี ถ้าอะไรที่เป็นเคมีนะ ก็จะแบบ เดี๋ยวจะระคายเคือง เดี๋ยวถ้ามีกลิ่นนะ ก็จะแบบ เออ เดี๋ยวปวดหัว เดี๋ยวจะคลื่นไส้ละ ดมแล้วปุ๊บ จะคลื่นไส้ละ อ่า เวลาไปกินบุฟเฟ่ปุ๊บ เจอบางร้านที่ใส่เคมีหรือใส่บอแลกหรือใส่อะไรที่เป็นแปลกปลอมอะในเรื่องของพวกเคมีอะเราก็จะรู้สึกแบบ อืม เราแบบ เราซึมเรามึนละอะไรอย่างเงี้ย คือเราจะรู้ว่าเราจะแพ้อะไร อืม บางคนเชื่อไหม บางคนก็แพ้ปลาร้าด้วย อืม คือแบบกินปุ๊บท้องเสียปั๊บ อย่างเงี้ย มันมี คือไออาการแพ้แปลกๆอ่ะ มันไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคน แปลว่าประสาทสัมผัสเหล่านั้นน่ะ ไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็น ดังนั้นอันนี้คือตาเนื้อ ดังนั้นคนที่บอกคนที่เห็นนู่นเห็นนี่เห็นนั่น มีตาทิพย์ มีหูทิพย์ มีจิตสัมผัส มีความรู้สึก มีอะไรต่างๆที่มันแปลกไปอ่ะ จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอก เพียงแต่ว่าคนทั่วไปมันไม่มี แต่บางทีคนเหล่านั้นน่ะ เขาเกิดมาแล้วเขาคือ เขารู้สึกได้ เขาสัมผัสได้ บางคนน่ะ ก็สื่อทางจิตได้ บางคนน่ะ ก็สื่อทางการได้ยินได้ บางคนก็สื่อทางจิตสัมผัสของตัวเองได้ อันเนี้ยคือมันก็เป็นลักษณะพิเศษเฉพาะ เฉพาะคน แต่เพียงแต่ว่าบางทีบางสิ่งบางอย่างอ่ะ เราก็เห็นหลายๆเคสนะ หลายๆเคสอ่ะ ก็มักที่จะมี เอ่ มีหลักฐาน บ้าง แต่หลายๆเคสก็ไม่มีหลักฐานเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องอยู่บนฐานของความเขาเรียกว่ามีสติ สัมปชัญญะในการวิเคราะห์ไตร่ตรอง วิเคราะห์ให้เป็นไตร่ตรองให้เป็นเพราะทุกวันเนี่ย คนที่ทำมาหากิน กับเรื่องความเชื่อ มีเยอะแยะ ดังนั้นก็ ใช้วิจารณญาณเยอะๆอย่าเชื่อ ในสิ่งที่ มันมัน ไม่เป็นเหตุเป็นผล อย่าเชื่ออะไร ง่ายๆอืมอย่างอย่างเราก็ไม่ได้บอกให้เชื่อ แต่ เราทำ เราก็ไม่ได้ เราก็ไม่ใช่เป็นอาชีพหมอดู ก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อเรา เพราะว่าจะเชื่อไม่เชื่อเราก็ไม่ได้ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราแค่แชร์ทุกอย่างออกมาเป็นวิทยาทาน นะ แต่เราเห็นหลายๆคนอะ เออหลายๆคนอะ ถูกหลอกถูกอะไรมาเนี่ยค่อนข้างเยอะเยอะมากบางที ให้ให้ทรัพย์สินอะไรเยอะแยะเลย เป็นแสนๆเป็นล้านๆก็มีนะ อืม เราก็ไม่รู้บางทีก็อยากจะคิดอะบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ย ทำไมคนนั้นโง่จังไปให้ได้ไงทำไมอย่างงู้อย่างนี้อย่างนั้น ทำไมไปให้เขาอย่างนั้นได้ไงอะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็อยากจะบอกว่าบางทีมันก็เหมือนกับอืมเขาเขาเป็นเวรเป็นกรรมต่อกันอะ มันก็เลยทำให้ มาวนมาเจอกันแล้วเกิดแบบ มาเชื่อ มาศรัทธามาอะไรแบบเนี้ยมันทำให้ เวรกรรมอะ เวรกรรมมันมาบรรจบเจอกัน มันก็เลยเกิดสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเชื่ออย่างหนึ่งคือคนเราถ้าไม่มีเวรกรรมต่อกันนะ ไม่มีเวรกรรมไม่มีบุญต่อกันนะไม่ได้เจอกันหรอกถึงได้เจอนะคุณก็ไม่ได้ทำอะไรร่วมกันต่อเพราะว่ามันไม่มี ไม่มีกรรมต่อกัน กรรมหมายถึงอะไรกรรมหมายถึงการกระทำ กรรมหมายถึงการกระทำไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นกรรมชั่วเสมอไป กรรมหมายถึงการกระทำไม่ว่าจะเป็นกรรมดีกรรมชั่วก็คือกรรมถ้าคุณอยู่กับใครแล้วคุณรู้สึกมีความสุขคุณอยู่กับเขาแล้วคุณไปทำบุญคุณอยู่กับเขาแล้วชวนกันทำบุญอันเนี้ยแปลว่าเป็นคนที่ทำกรรมดีร่วมกันแล้วมาเจอกัน ต่อให้ยังไงยังไงก็ต้องวนกลับมาเจอกัน แต่ถ้าคุณอยู่กับใครแล้ว ชวนกันทำชั่ว วางแผนกันทำชั่ว หรือว่าเจอแต่สิ่งร้ายๆชั่วร้ายเจอแต่เรื่องไม่ดีกับคนคนนี้เจอคนนี้แล้วมีอันให้ เดือดร้อนเสียหาย เจอคนนี้แล้วทำให้มีเหตุที่ต้องเสียเงินเสียทอง ในความไม่สบายใจอันเนี้ยเขาเรียกว่าเหมือนกับเคยร่วมกรรมชั่วมาด้วยกัน แต่ในรูปแบบไหนนั่นอีกเรื่องหนึ่ง อันนี้ก็อยากจะให้ทุกคนน่ะ มีวิจารณญาณ ในการในการ ที่เราจะต้องเจอสิ่งเหล่านี้ในชีวิต บางคนน่ะ หมดหนทางไปพึ่งหมอดู ถูกหมอดูหมอดูหลอกอีก อืม เราก็ไม่ได้ว่าหมอดูไม่ดีนะ แต่ มันก็มีบางคน บางคนนะของจริง บางคนก็ของปลอม บางคน ก็หลอก อืม โดยใช้จิตวิทยา เรื่องพวกเนี้ยมันสามารถใช้จิตวิทยากันได้ อืม เพราะฉะนั้น อย่างบางคนน่ะ คือแบบ มีเรื่องกลุ้มในใจมากมายอยู่แล้วเนาะ ไม่มีทางออก ก็ไปหาหมอดู อย่างบางคนว่า อยากให้แฟนกลับมา อยากให้ภรรยาตัวเองกลับมา อยากให้นู่น อยากให้นี่ อะไรอย่างเงี้ย บางทีบางสิ่งบางอย่างมันก็ มันเป็นเรื่องของกรรมอะเนาะ อืม แต่ถ้าเกิดว่าเราอะเรามีสติตั้งแต่แรก เรามีสติตั้งแต่เริ่มต้นอะเราจะเรียนรู้ได้ว่า เราอะ ควรจะทำอะไรก่อนที่มันจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ดี หรือถ้ามันเป็นเหตุที่สุดวิสัยจริงๆอะ บางคนอะเพื่อนเราอะคนนึง ก็ คือถ้าเกิดว่า ไปเจอเรื่องไม่ดีอะมันเป็นไปได้ไหมว่าคนคนนั้นน่ะ บุคคลนั้นน่ะ คือเขาก็มีชะตากรรมของเขา ที่เขาต้องไปรับกรรมของเขา โดยที่เขามาทำให้เราเจ็บ นึกออกไหม ถ้าใครนึกไม่ออกจะย้อนมาอีกที บุคคล บุคคลที่สมมุติว่า โอเค คุณบอกว่าเป็นแฟนคุณ แล้วแฟนคุณอะ ไป คือไปมีคนอื่น อันเนี้ย คุณอาจจะอยู่ในชะตาที่ว่าคนคนเนี้ย บุคคลเนี้ย เขามีกรรมต่อคนอื่น หรือคนอื่นมีกรรมร่วมกับเขา จึงต้องมาเจอกัน จึงทำให้คุณและก็มีกรรมร่วมกับเขา จึงต้องทำให้คุณเจ็บ ในสภาวะที่แบบบางที เฮ้ย ทำไมมันผูกโยงใยกันไปขนาดนี้วะ คุณต้องรู้ด้วยว่าคนเราอ่ะ จริงๆแล้วอ่ะ มันเกิดมา เกิดแล้วตาย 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 เวียนว่ายตายเกิดไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ บางคนบอกว่า เออ ฉันรู้สึกว่าฉันเคยเกิดมาเป็นพญานาค ฉันรู้สึกว่าฉันเคยเกิดมาเป็นคนนี้คนนั้น ฉันรู้สึกว่าฉันเคยเกิดมาแบบนี้แบบนั้น ทำไมฉันรู้สึกคุ้นกับที่นี่ แล้วทำไมฉันยังรู้สึกคุ้นกับที่นี่ แล้วทำไมฉันยังรู้สึก รู้สึกผูกพันกับที่นี่ โอ้ย มีเยอะแยะมากมาย เพราะ คนเราอ่ะมันเกิดแล้วตาย เกิดแล้วตายมานับภพนับชาติไม่ถ้วน เก็ตไหมว่าอะไรที่คุณรู้สึก ทำไมเกิดมาชาตินี้ โอ้โห มีแฟนหลายคนจัง ทำไมเกิดมาชาตินี้แล้วโอ้ย มีแฟน มีแฟนเยอะแล้วทำไมเดี๋ยวต้องเลิก เดี๋ยวก็เลิก เดี๋ยวก็เลิก เพราะอะไรอ่ะ เพราะบางทีอ่ะ เราทำบุญทำกรรมไว้กับคนคนนี้ ทำบุญกับคนคนนี้ ทำกรรมกับคนคนนี้ ทำดีกับคนคนนี้ เคยช่วยเหลือคนคนนี้ เขาเคยช่วยเหลือเรา กับภพนับภพนับชาติไม่ถ้วน เสร็จปุ๊บ ในถึงจุดจุดหนึ่งที่มันหมดต่อกัน หมดกับเขาคนนั้น หมดกับเรา หมดกับเขาคนนู้น หมดกับเขาคนนั้น มันเลยทำให้คุณน่ะต้องไปเจอกับกรรมใหม่ อาจจะเป็นกรรมดีก็ได้ หรืออาจจะเป็นกรรมชั่วก็ได้ มันชีวิตน่ะมันก็เลยเป็นวัฏฏะ วัฏฏะ วัฏฏะ เวียนไป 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 พระพุทธเจ้าไง ท่านจึงบอกไง บอกว่า หยุด หยุดที่จะทำกรรม หยุดที่จะเวียนว่ายตายเกิด หยุดที่จะทำกรรม ไม่ว่ากรรมดีหรือกรรมชั่ว คือกรรมดีมันทำให้เราสูงขึ้นในระดับจิตใจ แต่กรรมชั่วเนี่ยมันทำให้เราไม่มาเวียน ไม่มาเวียนว่าย เวียนว่ายกับคนที่เราไม่ต้องการจะเจออีก มันไม่ต่อกรรมซึ่งกันและกัน มันจะได้ไม่ต้องไปเจอกัน ถ้าเราเจอในชาตินี้ เราก็รับรู้ไว้เลยว่า โอเค ฉันน่ะไม่ได้ทำอะไรเธอ แต่เธอกลับมาทำฉันแบบนี้ ในรูปแบบนี้ ก็คิดไว้ว่ามันเป็นกรรมที่มันจะต้องเวียนมาเจอกัน พอเวียนมาเจอกันปุ๊บ จะได้หมดกันไป แล้วไม่ต้องไปผูกเจ็บผูกใจนะ เพราะการที่คุณน่ะไปผูกใจเจ็บกับเขาคนนั้น แปลว่าคุณน่ะยังติดอยู่ในใจ ไอเนี่ยที่ทิ้งไม่ลง ตัวเราเองนี่แหละที่ทิ้งไม่ลง เมื่อเราทิ้งไม่ลง จิตเราก็ผูกอยู่กับเขาคนนั้น เจ็บแบบนั้น อย่างนั้น อย่างนั้น เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีโอกาสเนี่ย ฉันจะเอาคืน ฉันยังผูกใจเจ็บอยู่ ฉันมีความรู้สึกอยู่ นี่คอยดูนะ โอ้ อย่างงู้น อย่างงี้ อย่างนั้น นี่อิจฉาริษยา บางทีเราโดนมาเจ็บ เข้าใจ แต่ไอการที่เรารู้สึกแบบเนี้ย แล้วเรา ก็รู้สึกว่าเราเอออยากจะเอาคืนนะ ไอ้ความรู้สึกอยากเอาคืนนั่นแหละ มันเป็นตัวที่ทำให้เราต่อกรรมตัวเราเอง เก็ตไหม เมื่อเวลาที่เราต่อกรรมตัวเราเองเนี่ย มันเลยเกิดขึ้นในใจ มันเกิดขึ้นในใจตัวเราเอง ว่า จริงๆแล้วเขาเขา เรากลายเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเขานะเพราะเราเริ่มผูกใจเจ็บเขาแหละ เราเป็นเจ้ากรรมนายเวร อืมทีนี้เราอยากเอาคืนพอมีโอกาสปุ๊บกูจะเอาคืน ถูกไหมมันก็มีความรู้สึกแบบนี้เราก็เลยเป็นเจ้ากรรมนายเวร เมื่อมีโอกาสแล้วชาติหน้าเกิดไปเกิด ก็อาจจะมีโอกาสอะเนาะ อืม ก็เหมือนเขาแหละ ที่เขาอาจจะเคยโดนโดนกระทำเอาไว้เขาก็ผูกใจเจ็บ ใช่ไหมเขาก็คงคิดแบบเนี้ย คิดแบบมนุษย์ธรรมดาไงมนุษย์ที่ยังไม่ได้ ยังไม่ถูกขัดเกลาว่าแนวทางไหนที่ทำ ที่ทำให้เราอะ ไม่ต้องมานั่งเจอกัน ในมุมแบบนี้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณน่ะรักใครสักคนหนึ่งอะ คุณก็ทำบุญร่วมกับเขาสิ มันจะได้เป็นกรรมดีต่อกัน ทำอะไรต่างๆที่เป็นบุญเป็นกุศล เป็นเป็น เป็นสิ่งที่ดีๆร่วมกันน่ะ ต่อชาติต่อไปอ่ะ คุณก็จะเจอกันแล้วก็รู้สึกดีๆต่อกันอยู่ด้วยกันไม่ทะเลาะกันอยู่ด้วยกันแล้วสบายใจอยู่ด้วยกันเงินงอกเงยอันเนี้ยมันเป็นลักษณะของคนที่มีบุญต่อกันแล้วมาเจอกัน สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครมีคำถาม ด้วยสาเหตุอะไรทำไม อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นถ้าตอบได้เดี๋ยวจะมาตอบท้ายคลิปให้เพราะเชื่อแน่แล้วอะว่ายังไงคุณก็มีคำถามถ้าคุณฟังคลิปนี้ แต่ว่าจะบอกว่าปัญญาทางธรรมอะ มันก็ต้องใช้เวลา ในการเรียนรู้แล้วคุณก็จะค่อยๆเข้าใจค่อยๆเข้าใจถ้าคุณฟังอย่างเงี้ยครั้งแรกอะบางทีอะถ้าคุณอะไม่ได้เรียนรู้มาก่อนหรือว่า หรือว่ามีความเข้าใจมาก่อนอะบางทีมันก็อาจจะไม่ปฏิปต่อกับความรู้เดิมที่เรามีอยู่แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ได้ศึกษาธรรมะ ก็คือธรรมชาติ ธรรมชาตินั่นแหละ คุณ ก็จะเข้าใจในระดับที่เออเริ่มเริ่ม เข้าใจในวัฏฏะ นี่แหละที่เขาเรียกว่าวัฏฏะสงสาร การต่อเวรต่อกรรมเนี่ยแหละก็คือวัฏฏะ อืม โอเคถ้ามีคำถามยังไงพิมพ์ไว้ด้านล่างนะคะเดี๋ยวมาตอบคำถามให้